ขอเจริญในธรรมแก่ท่านสาธุชนกันทุกๆคน วันนี้อาตมาภาพก็จะมาพูดถึงเรื่องมารผจญ มักจะมาทดสอบผู้ที่กำลังสร้างบำเพ็ญบารมีนั่นเอง เพราะว่ามารกลัวว่าผู้ปฏิบัติเนี่ยจะได้ดี มารก็เลยมาทดสอบ มารไม่มีบารมีก็ย่อมไม่เกิด เมื่อมีมารผจญมากขึ้นมากขึ้น เท่ากับว่าเรากำลังจะมีบุญบารมีมากขึ้นนั่นเองนะคุณโยม ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมารไม่ได้อยู่อื่นไกลเลย มารก็คือกิเลสอุปทาน ก็คือกิเลสรักโลภโกรธหลงราคะนั่นเอง ที่อยู่ในใจของเรานั่นเอง เคยคิดไหมว่าเวลาเราไหว้กำลังจะไหว้พระสวดมนต์เพื่อเสริมบุญบารมี เราอยู่ดีๆเกิดอาการง่วงเหงาหาวนอนเกิดขึ้น เกิดอาการปวดเมื่อยตามตรงตามตัวเกิดขึ้น อยู่ดีๆก็มีอาการปวดหัวขึ้น ตอนที่เราไม่ไหว้พระสวดมนต์ไม่เกิด แต่เวลาที่เรากำลังจะไหว้พระสวดมนต์เพื่อเสริมบุญบารมีทำความดีแล้วเกิด นั่นแหละเขาเรียกว่ามารผจญมาทดสอบ หน้าที่ของเราคือมีสติรู้เท่าทันอารมณ์ของกระแสกิเลสมารนะ จึงจะเอาชนะกิเลสมารได้ ในขณะที่เรากำลังจะบำเพ็ญเพียร เจริญอานาปานสติสมาธิ ตามคำสอนของพระศาสดา อยู่ดีๆก็เกิดอาการมึนหัวเวียนหัวเกิดขึ้น นั่นแหละเขาเรียกมารมาทดสอบนั่นเอง เพราะว่ามารกลัวว่าเราจะได้ดี เพราะว่ามารกลัวว่าเราจะบรรลุธรรมนั่นเอง มารก็คือกิเลสในใจนั่นแหละ เราจะต้องมีสติทัน ไม่หวั่นไม่ไหวไปตามกระแสกิเลสมาร หน้าที่ของเราคือทนกระแสกิเลสมารนะทุกคน เราก็มีขันติอดทนไว้ แล้วเราก็มาดูลมหายใจเข้าออก จิตของเราจับอยู่กับลมหายใจเข้าออกให้ได้ เมื่อเรามีขันติอดทนไม่หวั่นไม่ไหวไปตามกระแสกิเลสมาร เราก็จะเอาชนะมารในใจได้ เมื่อชนะมารในใจได้แล้วมารข้างนอกก็ไม่น่ากลัวเลยนะ เวลาเราบำเพ็ญเพียรนั่งสมาธิอย่างเนี้ย ความเกียจค้าน ความขี้เกียจมันจะเกิดขึ้นนั่นแหละเขาเรียกว่ามาร เดี๋ยวก็จะทำให้เรา เวลานั่งบำเพ็ญเพียรเดี๋ยวก็ทำให้เราหิวอาหารหิวอันนั้นอันนี้ นั่นแหละเขาเรียกว่ามารมาทดสอบเรา ก็จะมีแรงจูงใจอยากให้เราเลิกนั่งสมาธิ ไม่อยากให้เรานั่งนั่นแหละเขาเรียกว่ามาร มารทดสอบที่ เราจะต้องมีสติรู้เท่าทันอารมณ์นั่นเอง ถ้าเราไม่รู้เท่าทันนะเดี๋ยวก็ สังขารปรุงแต่งก็เกิด อารมณ์หงุดหงิดขุ่นเคืองใจโมโหเกิดขึ้น ก็จะกลายเป็นกิเลสเครื่องเศร้าหมองอย่างหนึ่งเจริญพร